มาครับมาลุยกันต่อครับ กับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับวันนี้ อาจารย์ปลั๊กครับมาดูฝีมืออาจารย์ปลั๊กครับกับวงสวิงที่ ไม่ธรรมดาครับนี่ฮะขุดเวียงขุดเวียงครับ อ่าครับไม่ธรรมดาครับ พูดน้อยครับ อ่าเวลาเมาเนี่ยพูดไม่หยุดครับ แต่เวลาไม่เมาเนี่ยไม่พูดสักคำครับ เอาเท้ายัดปากก็ไม่พูดครับคนนี้เนาะ อาจารย์ปลั๊กสายโหดของพวกเราครับนะ นี่ฮะจะปั้นให้เป็นนักขับมืออาชีพครับ ปั้นให้เก่งเลย นะ ถ้าเรามีงานดีๆเราออกหลายๆคัน เอาแต่ญาติพี่น้องเลยนะครับขุดเนาะให้ลูกให้หลานให้น้องๆขุดทุกคน จะได้เป็นงาน อ่า เผื่อมีคนขับมาแล้วคนขับ หยุดคนขับไม่สบายคนขับลา เราสามารถทดแทนได้เลย มาดูฝีมือเลยวงสวิงครับว่าจะรวดเร็ว ขนาดไหนครับ อ่าเผื่ออาจารย์เปิ้ลได้ดู จะได้รู้ว่าใครแน่กว่ากันครับ โอ้ตรงนี้มีแต่แม่รังครับ นี่ฮะผม ตักโตโตตักใหญ่ๆตักเน้นๆของเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับ เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี ครับ กับการขุด เจาะ ทอยดินกันครับ นี่ฮะ ต้องมีทักษะในการขุดครับ ตรงนี้นี่ เกือบรู้เรื่องครับตรงนี้ หายหมดแน่นอนครับดินตรงนี้เนาะ พรุ่งนี้ต้องหายวันนี้น่าจะได้เยอะพอสมควรครับ วันนี้น่าจะได้ยืนอยู่ที่ถึงที่ผมยืนแน่นอนครับจากดินนี้มาครับเนาะนี่ถึงท้ายแท็กนี่ก็ไม่น้อยครับดินก็โยนไปด้านบนเนาะ โยนขึ้นไปเรื่อยๆครับ รับดินโดยเจ้า โคมัตสึหนึ่งหกศูนย์ครับอาจารย์แอบครับ อาจารย์แอบในใจร่มๆครับบอกว่าอาจารย์แอบเลยเป็นคนใจร่มๆใจเย็นๆครับ ไม่กระโชกโหกห้าครับ นี่ถ้างั้นขับคันนี้ไม่ได้ว่างั้นเนาะ อ่าไม่ธรรมดาครับวงสวิงถือว่าจัดจ้านครับ ถือว่าจัดจ้านครับไม่ธรรมดาครับ วงสวิงอย่างนี้ ขับเสร็จสัก ให้ขับสักเดือนหนึ่งนี่เก่งแน่นอนครับ อ่าโกเบก็ขับมาแล้ว คูโบต้าก็ขับมาแล้ว เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ก็ขับเป็นครับ อ่ ต้องไม่ธรรมดาครับพวกเรา ธรรมดาโลกไม่จำว่างั้น เออ เออทำงานอย่างนี้สิครับจะได้พาไปรับงานแสนคิว สองแสนสามแสนคิวได้ครับ อ่าเราจะได้เชื่อมั่นว่าเรามีคนขับเชื่อมั่นว่าเรามีคนกดเป็นเนาะ ว้า ฝีมือของพวกเราครับฝีมืออาจารย์ปลั๊กครับ แค่ขุดดินทอยดินอย่างนี้ขับไม่เป็นก็ถือว่าไม่ไหวครับต้องเป็นเนาะ เรื่องแค่นี้ไอ้เรื่องแต่งขั้นแต่งสรุปเรายังไม่ได้ทำ คนเราถ้าหัดทำสักหน่อยก็เป็นหมดเลยครับ เนี่ยเหลือเวลาทำงานอีกสี่ชั่วโมงเลยโอ้โหได้มหาศาลครับ น้ำมันเต็มถังแล้ว ดูวงสวิงครับเนี่ย เราไปอยู่ด้านล่างครับเมื่อกี้เนาะเดี๋ยวจะพาไปขึ้นด้านดูด้านบนว่า หน้างานของเราจะเป็นยังไงแล้วก็ สถานการณ์ ประมาณไหนครับนี่ ตอนนี้เราไม่ได้ใช้หกล้อทอยครับเราใช้รถขุดทอยอย่างเดียว รถขุดโยนอย่างเดียว เต้เต้ ให้เจ้าคูบตามาช่วยทอยครับ คูบตาก็อยู่ด้านนี้ฮะ เต้เต้ โอ้ยลูกรังสวยมากครับเนี่ยฮะเป็นแม่รังนะครับตรงนี้ มาดูมุมนี้ครับ เต้เต้ เต้ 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 เริ่มลงลึกไปแล้วครับเนาะเดี๋ยวจะให้ เจ้า เอ็ก ซี เอ็ม จี ลงไปด้านล่างครับอาจารย์ตักลงไปขยับลงไปด้านล่างครับ อ่าเพื่อเจาะลงไปอีกลึกๆครับ อ่าตรงนี้อาจารย์แอบก็ดึงขึ้นมา อาจารย์แอบจะได้ขยับตัวหนีออกมาเรื่อยๆครับ วันนี้งานเราเดินแน่นอนครับวันนี้เนาะ ผมอยากให้ตรงนั้นหายไปครับพรุ่งนี้จะให้ เจ้า เอ็ก ซี เอ็ม จี ลงไปเกลี่ยดินนู้นมาครับตรงกองไส้ในครับ ตรงไส้ในกองในครับเกลี่ยขึ้นมา นี่ครับคูโบต้า ยู ห้าห้า ครับมาแล้วครับ ใช้เราใช้แทน รถไถครับเราแทนรถดันนะเราถือว่าได้แทนรถเกรด แต่เราใช้เจ้าคูโบต้าครับเนี่ยฮะ รถขุด ยู ห้าห้า ครับทรงพลังครับไม่ธรรมดาครับ ได้เนื้องานครับถ้าขับเป็นเนาะ อ่าขับเป็นอ่านเกมออกเลย ได้เนื้องานพอสมควรครับ อีกได้อีกเออโยนมาได้เลยโยนถอยหลังมาเลย นี่ฮะ ทอยดินนะครับโดยเจ้า เอ็ก ซี เอ็ม จี ครับด้านตรงกลางก็จะเป็นเจ้าโคมัตสึ เนาะแล้วก็ ต่อด้วยเจ้าคูโบต้าครับอยู่ตรงนี้ พวกเราใช้ปุ้งกีใหม่ครับปุ้งกีตัวนี้เราสั่งมาราคาสองหมื่น สองหมื่นบาทครับรวมค่าขนส่งเนาะ จริงมันก็หมื่นแปดครับรวมค่าขนส่งเป็นสองหมื่นบาทครับเนี่ยมาใช้ติดใส่เจ้าคูโบต้ายูครับทอยดินแทนครับ ไม่ธรรมดาครับถือว่าได้งานครับถือว่าไม่ได้หยุดได้หย่อนถือว่างานได้เยอะพอสมควร เดเต้ มึงถอยหลังมาก่อนถอยหลังมาก่อนเออ อ่าพอ อีกนิดนึงอีกนิดนึง ถอยอีกมึงถอยใกล้ๆเขามึงเอาแค่ตรงนี้พอเดี๋ยวเขาจะดันดินมาถ้างั้นมันก็จะชนกัน เขาจะโยนไม่ได้เดี๋ยวเขาเกลี่ยมาถอยมา ถอยมาถอยมาถอยมาอีก มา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  ยืนให้มั่นครับแต่จะทำงานลำบากครับ ยืนให้ได้ครับอ่า อ่ามั่นคงแล้วครับ นี่ครับสามต่อครับผมเจ้าคูปต้ายูห้าแล้วก็ เจ้า โคมัตสึครับ ตอนนี้ ซี เอ็ม จี ก็ตัดมาแล้วครับเนาะเราตัดลงมาประมาณเม็ดหนึ่งครับ เพื่อที่จะได้ลงไปด้านล่างครับ ต้องตัดลงไปเรื่อยๆครับผมเนาะ มันจะได้ทำงานได้ครับผมถ้าเราตัดลงไปแล้วก็สามารถที่จะเจาะลงลึกได้ครับ แล้วก็ดึงดินตรงข้างในฮะ มาลงหลุมครับผม ถ้าอย่างนั้นเราจะดินเปียกขึ้นด้านบนนี่ลำบากแน่นอนครับ ต้องหาวิธีแก้ไขครับเราไม่ใช่ว่ายืนที่สูงแล้วเจาะไม่ถึงก็เจาะไปนะครับ ไม่ได้ครับตายครับผมเนาะ งานก็ต้องพัฒนาครับผมเนาะมีข้อคิดมีความคิด ที่จะพัฒนางานครับแต่งั้นมันยากครับผมถ้าไม่คิดไม่เป็นนี่ ทำงานลำบากเลยครับ อ่า หันให้ถูกทางแล้วกันขยับตัวให้ถูกแล้วกันว่าจะอยู่ตรงไหนครับ พัฒนากันไปครับผมเนาะกับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับกับงานแก้มลิง ของกรมชลประทานครับพิกัดที่บ้าน โคลดครับตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับสวัสดีครับ